มาคลิปนี้เรามาดูวิธีการยาแนวขอบกระเป๋านะก็ทุกคนก็จะเจอปัญหาของขอบกระเป๋านี่เยอะมากคือขอบหลุด เนี่ยเราต้องรื้อเลาะขอบเก่าออกก่อนเราใช้กระดาษทรายเบอร์300 600ก็ได้ ใช้600อะไรกำลังดี ปั่นปั่นเสร็จแล้วก็ใช้ เนี่ย AB ในการยาแนว แล้วก็ทิ้งไว้ พอมันเซ็ตตัวดีแล้วแล้วก็ มาใช้กระดาษทรายเบอร์1000เก็บอีกทีหนึ่งสักสองรอบ พอเราเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่งดีแล้ว แล้วก็ มาใช้ สีทาขอบอ่ะก็คือตัวทาขอบอ่ะเบอร์55สีเบอร์55ทากลิ้งขอบแต่การกลิ้งขอบมันอยู่ที่เราด้วยนะว่าฝีมือเรากลิ้งยังไง เราลงซ้ำหนึ่งรอบไปก่อน พอเราลงซ้ำไปหนึ่งรอบก็คือเราต้องแต่งยางให้เรียบร้อยก่อนนะแต่งตัวยาง AB ให้เรียบร้อยก่อนยางเก็บขอบแล้ว พอเราแต่งยางเก็บขอบเรียบร้อยเราคิดว่ามันโอเคแล้ว เราคิดว่ามันได้แล้วความคิดของเราอะนะ แต่ยางตัวนี้กว่ามันจะเซ็ตตัวอย่างดีนะทิ้งไว้สัก24 ชั่วโมงอะคือวันหนึ่งอะกำลังหนึบดีเลยแหละ ทิ้งไว้เลยวันหนึ่งก่อนที่จะมาลงขอบสีนะก่อนจะมาลง สีทาขอบอะกลิ้งขอบอะ ลงยางไว้ก่อนวันหนึ่งความคิดของบางนะเพราะบางรู้สึกว่ามันหนึบมันทนมันแห้งดีไง มันแห้งดีแต่ถ้าเราจะเร่งให้มันแห้งก็ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าบางว่าจะให้มันแห้งแบบธรรมชาติดีกว่าแล้วเราก็มาเก็บด้วยสีทาขอบ เก็บสีทาขอบเทคนิคมันก็คือลงรองพื้นไปก่อนครั้งหนึ่งพอเราลงรองพื้นไปเสร็จเรียบร้อยเราใช้กระดาษทรายมือ600ขัดแต่งเสร็จเราก็มาเพิ่มอีกหน่อย พอเพิ่มอีกหน่อยเราก็ ให้มันแห้งให้สีขอบแห้งพอสีขอบแห้งเอาใช้กระดาษทรายเบอร์1000มาเก็บอีกสักรอบหนึ่งแล้วสีมันจะออกมาสวย งานมันจะออกมาเนียบ ง่ายๆคือใช้กระดาษทรายขัด แต่ขัดนี่คือแต่งสองรอบนะ คือทวนอีกทีนึงก่อนลงอ่ะเรารื้อขอบเก่าออกเสร็จแล้วอ่ะเราก็ใช้กระดาษทรายขัดพอเราขัดเสร็จเราก็ ลงขอบยางพอลงขอบยางให้ขอบยางแห้งเราก็ใช้สีทาขอบลง เบอร์5เสร็จแล้วพอเราสีลงทาขอบเบอร์5ลงเสร็จเราก็มาขัดกระดาษทรายอีกสักครั้งนึงด้วยเบอร์1000แล้วก็เก็บสีทาขอบอีกมันก็โอเคละพอมันโอเคนะเราก็ปล่อยมันแห้งเลยทิ้งไว้สักวันก็ได้เนี่ยทิ้งไว้สักวันแล้วก็ปล่อยมาแห้งแล้วก็มาเก็บยาแนวขอบเรียบร้อยหมด นะ ไม่เอาขอบกระเป๋าใส่กระเป๋าทุกเนี้ยได้หมดเลย ที่สำคัญคือต้องใช้ยาง ตัวยาง เป็นตัวประสานเกาะ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเนี้ยชายหนังขาดอะไรเงี้ยเราก็สามารถเพิ่มหนังขึ้นไปได้ เนี่ยหรือเก็บขอบเนี่ยจริงขอบนี่สำคัญในการทำกระเป๋าขอบสำคัญที่สุดอะขอบยางขอบอะไรเงี้ย เนี่ยพอเราเก็บเสร็จเราก็มาเก็บขอบแต่งขอบ เก็บขอบแต่งขอบพอเราแต่งขอบเสร็จเราทิ้งไว้สักพักสักวันหนึ่งดูยางติดดีๆแน่นดีๆก็ถือว่าโอเคนั่นคือง่ายๆการเก็บขอบ